สวัสดีครับผมอาร์ทปืนลมอ้าว Call of Duty Black Ops Cold War กับ Warzone มาจับโบ๊ะกันแล้วในวันนี้ เรามาดูกันสักหน่อยว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง อัปเดตเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่มันจะแยกกันเป็นอย่างนี้เลยฮะ อันนี้เป็นภาค Modern Warfare ก่อนหน้านี้นะฮะที่ออกได้สักปีหนึ่งละ ภาคล่าสุด Cold War อ่าแล้วนี่คือตรงกลางคือมันรวมทั้งสองภาคเข้าด้วยกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันฮะ คือไอ้ Warzone เนี่ยเล่นฟรีนะครับสองภาคด้านข้างเนี่ยต้องซื้อแยก แล้วรู้สึกว่าภาค เฮ้ย ตกกระจายหมดเลย Rebirth Island Seasonal Event now live ไฮอ่ะโอ้ยมันเปลี่ยนหน้านี้ใหม่หมดเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้แหละที่เราจะมาเสียเงินกันในวันนี้ฮะ Season Pass ผมบอกเลยผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะภาค Cold War เนี่ย multiplayer ก็ไม่ได้เล่น แคมเปญก็ไม่ได้เล่นนะฮะ อันนี้เป็นตัวละครจากภาค Black Ops Cold War นะชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่ละตัว อ่าโอ้โห หูแทบแตก อืม unlock ไป ยี่สิบ tier แล้วตอนนี้เรามีแต้มเหลืออยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย ถ้าเราจะไปที่เลเวลสุดท้ายเราใช้แต้มเท่าไหร่เอ่ย Buy tier ใช้ทั้งหมด หมื่นสองพัน ว่าตังค์ไม่พอ ก็ไม่ต้องสงสัยฮะ ประเพณีการมือลั่นของเราเกิดขึ้นทุกซีซั่นอยู่แล้ว เออ เรียบร้อยสำเร็จเสร็จสิ้นได้มา หมื่นสามพัน เรียบร้อยครับ ปาดมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเลเวลภายใน ห้า นาทีตั้งแต่เริ่มเกม <laughs> เราไปดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก่อนที่จะไปดูอาวุธปืนเรามาดูตัวละครกันก่อนดีกว่า ว่ามันโยกย้ายตัวละครอะไรจาก Cold War มาให้เราใน Warzone บ้าง อ่า นี่ บูธคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เห็นมาหลายภาคมาก ตัวละครต่อไป โอ้ ปาร์ค เงียบๆ คนจะขี้ แล้วก็แอดเลอร์ฮะ ซิมส์หมดยังเอ่ยตัวละคร โอ้ยังฮะ เหลืออีกสี่ตัว ไปดูกันต่อ และนี่ก็คือสติช ลีโลไม่มาด้วยล่ะ โอ้ แล้วนี่ก็ใครเอ่ย เบรกน่าจะเป็นตัวร้ายจากภาคนู้น ตัวร้าย skin เท่มาก แต่ว่าชุดมัน เออ มันเป็นสงครามเย็นแหละเนาะ มันออกแนว แปดสิบ แปดสิบ เก่าๆหน่อย และนี่ใครเอ่ย พอดโนวา พอดโนวา เจ้าเป็นผู้ใด และตัวสุดท้ายครับ กราเซีย ต่อไปไปดูที่อาวุธปืนครับ นี่เห็นไหม loadout อัปเดตมันจะแยกภาคกันเลยเหรอ เป็น Black Ops กับ Modern Warfare นะครับมีปืนอยู่ สอง ภาคที่มารวมกัน โอ้ ในช่อง loadout อาวุธปืนเนี่ย มันจะมีบอกไว้เลยว่าอันไหนมาจากภาคไหนนะฮะ อันนี้เป็น Modern Warfare อันนี้เป็น Black Ops นะฮะ หรือว่าเราจะเลือกให้มันโชว์แค่ภาค Modern Warfare ก็ได้ Black Ops ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ย้อนไปเล่นปืนภาคเก่าละ เราจะมาลุยปืนภาคใหม่อย่างเดียวเลยฉะนั้นเลือกไปที่ Black Ops ปึ๊บอ่ะเรามาดูกันมีปืนอะไรใหม่บ้างนะฮะเนี่ยบางปืนก็ปลดล็อกแล้วบางปืนเลเวลสิบกว่าแล้วเพราะว่าวันนั้นผมไป live stream เล่น multiplayer แป๊บหนึ่งเนี่ย บางปืนก็เลยมีเลเวลแบบนี้ขึ้นมา ปืนแรกเลย เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ก็น่าจะ เอ็ม สี่ ธรรมดาทั่วไปนะฮะต่อไปคลิกซิกบอกไว้ก่อนเลยว่าชื่อปืนในเกมกับชื่อปืนจริงๆเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งบางทีปืนจริงๆ ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้ชำนาญช่ำขนาดนั้น F ฟา วัน น่าจะฟาร์มาร์ทป่ะ น่าจะเป็นแบบต้นตระกูล รุ่นพ่อรุ่นทวดอะไรของฟาร์มาร์ทนะฮะ เอ เค สี่สิบเจ็ด ฮะขาดไม่ได้ทุกภาคฮะกอซ่าครับอืมต่อไป คิว บี แซด แปดสิบสาม Assault Rifle มีแค่นี้ฮะหกกระบอกต่อไปปืนกลมือ เอส เอ็ม จี นะครับ มี เอ็ม พี ห้า Mac สิบ เค เอส พี สี่สิบห้า เอ้ย อันนี้คล้ายๆ ยู เอ็ม พี เลย Blue Fox นะฮะ อันนี้เป็นปืนไบซัน Milano แปดสองหนึ่ง เอ เค เจ็ดสี่ ยู ต่อไป shotgun นะ ภาคนี้มีอยู่ สอง กระบอก คือ Space สิบสอง แล้วก็อันนี้น่าจะ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ต่อไป Light Machine Gun นะปืนกลเบา มี Stoner หกสิบสาม อาร์ พี ดี เอ็ม หกสิบ หมวดหมู่ต่อไป Tactical Rifle ในหมวดหมู่นี้จะมีแต่ปืนจากภาค Black Ops นะครับ เป็น เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบสี่ เอ ยู จี Type หกสิบสาม ดู skin กันหน่อย โอ้ เอ็ม สิบหก ฮะ ว้าว ไอ้ skin อ่ะไม่เท่าไหร่ แต่ขอบคุณมากที่มันให้ของแต่งปืนมาเลย นะครับ คือเล่นภาคนี้เหมือนเริ่มเล่นใหม่หมดอะทุกปืนเลเวลศูนย์ต้องมาไล่ปลดล็อกของแต่งใหม่ ได้ของแต่งมาจาก skin นิดๆหน่อยๆนี่ก็ขอบคุณมาก Black Ops ไม่มีปืน Marksman Rifle ฮะ ข้ามมาที่ Sniper Rifle เลยปึ๊บ Pelington เจ็ดศูนย์สาม แอล ดับเบิลยู สาม Tundra อันนี้ของจริงเนี่ย โอ้โห นี่มันต้นตระกูลไอ้นั่นเลยนี่หว่า Accuracy International ไอ้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อะ ที่เราเคยเห็นกันในเคาน์เตอร์ฮะ snipe เขียวอะ ต่อไป เอ็ม แปดสิบสอง ครับ Barrett ว้าว ภาคที่แล้วก็มีภาคนี้ก็มีครับ ต้องรีบปั๊มเวลด่วนๆแล้วฮะอุ้ย มันทำมาล่อตังชัดๆเลย ดูในร้านค้านะ ดูในร้านค้าครับ พระเจ้าดูมันขาย bundle เนี่ย ปืนพร้อมของแต่ง ปืนพร้อมของแต่ง โอ้โหสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดู อุ้ย Adler โคตรป๋าเลย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอาวุธนู่นนี่ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลุยด่านใหม่กันครับ โอ้โห นี่หรือด่านใหม่ Rebirth Island พระเจ้า แต่ว่าทำไมมันดู เล็กจังวะ
เฮ้ยกูเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ มันได้เล่นได้สักสักตาเลยกะ
ยัง สดสดซิงซิง
เออเดี๋ยวหูเรื่อง
Jingle Bell
เตรียมพับกบพบกับไอ้สัตว์
เฮ้ย
บอกเลยว่า ไม่
รู้สึกภาพมันสวยขึ้นเปล่าวะ
เออภาพมันสวยขึ้นฮะตอนแรกเข้ามาหากันนึกว่าไอ้อย่างวะมันปรับกราฟิกอะ
เหมือนภาคใหม่มาแล้วมันเอากราฟิกภาคใหม่มา
อาจจะ
optimize ใส่ frame rate มันเยอะอยู่
โคตรโคตรเยอะเรท
เออ
หรือว่า map มันเล็กวะมันอาจจะเพราะ map เล็กก็ได้นะ
มันโดดกี่คนวะ
สาม อ๋อหมายถึงทั้งทั้งเครื่องบินเหรอ
เออ
ห้าสิบนะมั้ง
เฮ้ยฝาแฝดฝาแฝดโดดล้มด้วยกัน เออ map มันเล็ก ทั้งเครื่องเอ๊ะมีมีสี่สิบสี่คน สิบห้าทีม
เออ ไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเครื่องบินมันจะจดตรงปลายแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยไปนี่เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อ่ะนู่นก็ได้นู่นก็ได้นู่นก็ได้
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมีคนอยู่ล่างกู
โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะ
ใต้บ้านกู
โอ้ my god
เฮ้ยไม่มีปืน
กูกำลังไปกูกำลังไป
อยู่ใต้ตีน
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว ตายยัง
ตายละ
มีมีข้างเพื่อนตัวหนึ่ง
ทำไงเกิดใหม่ได้อะเอ้าเกิดอัตโนมัติเลยเหรอ
เออ ครบเวลากูก็เกิดอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
แค่เพื่อนตายไม่หมดก็มีโอกาสเกิดตลอดอ่ะ
อ๋อก็คือจะตายก็ต้องตายทั้งตีอย่างงี้ป่ะ
เออใช่ ไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 ห้ากำลังเกิด
โอ้ยโอ้ยกระสุนมาจากไหนวะ
กูกำลังเกิด
ตึกใหญ่ตึกใหญ่กูใส่หูฟังกลับด้านป่ะวะ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเยอะ
ก็ว่าทำไมเสียงมันแปลกๆ
กูถอยมาหาปืนนะกูไม่มีปืนเล่น
เออ
นี่ต้องเปิดกล่องนี้ไว้เพื่อนจะได้เกิดกล่องอะไรไม่รู้
ดาวตรงเต็นท์
ที่มันมันรอบทิศทางมาเลยวะ เฮ้ย
สวยเพื่อน อ๋อก็ว่าทำไมมันให้โดดน้อยเพราะว่ามันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ
กูภูมิใจนำเสนอ รถเครื่อง
อะไร ไหนคือโลกเครื่อง
<laughs> กูล้อเล่น
เฮ้ยใครขับมา
นี่ไง
ตาย
เออนั่นแหละรถเครื่องกูภูมิใจนำเสนอ ไหนวะ เฮ้ยอาร์ตหน้ามึง
หน้ากู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห yes
yes yes เพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอดเกิดได้
โอ้ยมันได้ loadout หมดแล้วพวกเนี้ยเกิดมามือเปล่าเหมือนเดิมมะ
ไม่ไม่มันจะมีปืนให้กระบอกหนึ่งปืนอะไรไม่รู้
อ๋อสุ่มปืนเกิด
เฮ้ยอย่าไปทางนั้นเพื่อนกูขอร้องอย่า
เพื่อนอย่าเพิ่งอีกอีกห้าวิใจเย็น
อย่า <laughs> อย่ากูขอร้อง
อย่าห้าว
ได้ปืนอะไรมาวะมึงอะกูปืนพกว่ะ
ปืนก๊อก
เหี้ย
โอ้โหหยาบ
กูได้เลนกูได้เลนเนตตี้มาเนี่ยอืมเกือบไป
เดี๋ยวมันมาแน่เอาปืนอะไรดีวะ
กูเอาโค้ดไปแค่นั้นแหละแล้วตรงนั้นปืนฟรีอีสปอร์ต
ขึ้นบ้านก่อน มันเก็บมันเก็บ loadout กันบนหลังคาเนี่ยยิงไม่ได้เนี่ย
กูได้ยินเสียงอะไรวะ
ดาวหนึ่ง กระสุนหมดซ้ำไม่ได้
สวย
<laughs>
สวย มันกำลังจะลุกเว้ย
โอ้ยมันชุบเพื่อน
กูรู้ กูรู้กูรู้ว่ามันกำลังจะลุก
โอ้กระสุนหมด หยาบเลยหยาบเลยกระสุนไม่มี
มันโดนที่อื่นยิงว่ะบ้านแดงหลังคาแดง
เฮ้ยบ้านข้าง ดาวกระสุนหมดว่ะ เอา หลุด
เฮ้ยแต่มันทำน้ำมาสวยมากเลยกูอย่างชอบเลย
เราว่ายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ทันแล้วกูโดดแล้ว
<laughs>
น้ำหน้าว่ายมาก
อยากลองปืนเจมส์บอนด์น่ะยังไม่ปลดเลยอยากเล่น
คืออันไหนวะสั้นเหรอ
เออ
เฮ้ยมันมีกระเช้าด้วยไหมเห็นกระเช้าผ่านๆ
ใช่
ผ่าน
<laughs> ลงไหนดีวะเนี่ย
เอาไปเกาะเอาไกลๆหน่อย
ไปเกาะเลยนะนี่เลยไบโอแลบ
เออ มาร์กเลยอุ้ยแทงน้ำหน้าโดดมากถ้าบนนั้นมันมีปืนนะ
แต่มันไม่มีปืนมันไม่มีปืน
<laughs> ลงข้างบนหรือข้างล่าง
ไอ้เหี้ยคนคนเยอะไอสัตว์ข้างบนดิ
บนก็บนบนก็บน
มันเพื่อนยิงมันโดดหนีไปแล้วเหรอ
น่าจะ
กูเห็นอยู่นะเมื่อกี้ ข้างบนมีปืนไงกูลงบ่อย
จัดไปดาดฟ้าฝั่งนู้น
กูว่าแล้วกูไม่เชื่อ
รอยิงพร้อมกันใครโดดผ่าน
เฮ้ยมีคนโดดตึกเรา
เฮ้ยมันเล็งสไนมา ก่อแตก อุ้ยมันมีสไนสองตัวเลย
กูเหมือนได้ยินเสียงใต้ตึกเราหรือกูกูหลอนเนี่ย
ก่อแตกสองตัว ก่อแตกอีกรอบ อ้าวกูอยู่ข้างบนคนเดียวเลยเนี่ย
หลอเปียวไหลแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
กูอยู่ข้างบนคนเดียวเลยเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว
<laughs>
เออล่างตึกมีเมื่อกี้มันขึ้นในเรดาร์
อืมกูว่าแล้วกูไม่ได้หลอนกูกูนึกว่ากูหลอน อาร์ตก่อเพียบเลยเพื่อน เฮ้ย สมแล้วที่เป็นอาร์ต sniper rifle
ไม่ มันมีแต่ปืนสั้นมันโดดมาหากู
กูชงมาแล้วไม่รู้
โหเกือบเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ย
What?
What the fuck just happening?
โดน loadout หนีบ เฮ้ย loadout มันอยู่นิ่งๆเลยนะ
ไออาร์ตตายเพราะ loadout
โดน loadout หนีบ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งกูวิ่งหนีเลยเมื่อกี้ไอ้ห่ากูนึกมึงโดนอะไร
ตึง ตึงกำลังไว้ก่อน คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
เฮ้ยปืนหาย ปืนปืนหาย
In the building.
แวร์แวร์ โอเคโอเค
เฮ้ยหน้ากู
มาไงวะเนี่ย
ดาว
ไอ้ห่า
But how about a have a snipe?
ไว้ไหมไม่ไว้ด้วยชิบหายเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ยังยัง
เฮ้ยมีสลิงอยู่มีสลิงอยู่ข้างนี้อัด
ไอ้ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนมายิงกัน
เฮ้ย เฮ้ย
มันมีแต่ปืนสั้นโอ้โห มันเพิ่งเกิด
ไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วกู ขอให้เจ้าภาพจงเจริญก็ว่ามึงยืนรออะไรเอารอให้กูขึ้นก่อน
ไอ้คนปล่อยกัน ไอ้ เหี้ยเหนื่อยเป็นมึง
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
ไม่ได้เลย กูสังหรณ์ใจละ
แล้วปืนกูอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่าง
กูเลวละ อยู่ก็ไม่รู้ดิ ไอ้เหี้ยกูสังหรณ์ใจแล้วกูเลยไม่กดขึ้น
Land here, dude.
อะไร
บ่นเลยวะ
อะไรกูมีแล้ว
ไปละขึ้นไปละ
มันจะดูดอะไรนะ
กูจะตายอีกไหม
มันจะดูด <laughs> มันจะดูดอะไรนักหนาวะไอ้สัส
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
โอ้โห
มันอยู่บนเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอเห็น
ดาวตัวหนึ่ง มันอยู่บนแทงน้ำตัวหนึ่งนะ
เห็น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 
ก่อแตกแล้วแทงน้ำ อ๋อหลังหลังกล้องหลังกล้องยังอยู่หลังกล้องยังอยู่
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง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 
เฮ้ยหลังหลังมาหลังมา
ชาร์จแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหสุดยอด
ไอ้เชี่ย
มันมันใช้ปืน loadout เก่าอ่ะมันใช้ปืนภาคที่แล้วของแต่งมันเต็มแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งล้อมหน้าล้อมหลังกูจะไปหลบไหนเนี่ย
ดูดิโอ้โหมันมันใช้ปืน modern อ่ะเรายัง coldwar อยู่เลยอ่ะ
อ๋อกูเพิ่งมาอ่านถ้าเราฆ่าได้
อะไร
มันจะลดเวลาเกิดเพื่อนด้วยเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราฆ่าหรือเราทำ quest ด้วยนั่นแหละมันลดเวลาเกิด แล้วมันก็จะมีกล่อง ที่ทำให้เพื่อนเกิดเลยด้วยเว้ย
อุ้ย เอ็ม พี ห้า นี่ สุดยอดทุกยุคทุกสมัย โอ้โห leader ไม่จิ้มอ่ะ น้องอาร์ตจิ้มเอง
กูว่ากระเช้านี่มันต้องมีของดีแน่เลยกูเห็นมันลอยไปลอยมาทั้งวันแล้วนะ
กลัวกระโดดฟาดมากกว่า อุ้ยตกกระชัย
เอ้า กูเห็นละ
ข้างล่างอ่ะ
ตรงตรงที่มึงเห็นอะที่มันกระพริบขึ้นแบบนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ระเบียงดาว อ๋อริมน้ำนู่นเลยเห็นแล้ว
อยู่ข้างในอาคารตัวหนึ่ง
เฮ้ย ตาแม่นขึ้น
เฮียกูเกือบตาย ไอ้เฮียเอ้ย
ดาวข้างบน
มีข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยอาร์ต <coughs> snipe ที่มึงกำลังถือนั่นคือ snipe ที่กูบอกเลยว่า ถ้ายิงโดนแล้วบอกกูด้วย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยกล่อง quest ไปอยู่บนนู้นอีกใครจะปีน เฮ้ยใครระเบิดตรงนั้นวะที่เราออกมา
กูกูว่าไอ้เอ้ยกูวางเคมอไว้กูวางเคมอไว้
อ๋อ
กูวางเคมอเล่นไว้
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วข้างล่าง ก่อแตก ดาว
กูไม่ให้เกิด เออมันเกิดได้อยู่ดีอะ <laughs>
อุ้ยไอ้แก๊งนั้นนี่ว่า
ตรงไหนวะ
ไอ้ไอ้แก๊งนี้ก็ถอยเนี่ย มันจะเข้าตึกนี้
ไปมาแล้ว เกิดใหม่เพียบเลย
อยู่ในตึกข้างล่างนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าวงยากป่าวะไปเล่นในตึกเหมือนเดิมไหมข้างบน
เรามีสะพานข้ามอยู่นะเว้ยอาร์ต
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
งั้นขึ้นเลยแล้วกัน
ซึ่งกูตกสะพานเพื่อนเยี่ยม เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างไม่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ขึ้นตึกก่อนละไม่ไหวละ เฮ้ยไม่มีรูเข้าเลยเหรอวะ
มีไงสลิง
ไม่อยากขึ้นตรงนั้นไง
<laughs> สลิงอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟเซล
โอ้โหตึกโคตรซับซ้อน
ใช่ซ่อนเงื่อนซ่อนแง่ซ่อนงำอืม เบลตี้ขอเก็บหน่อยเถอะ
โอ้โหงงเกินงงไปไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงขึ้นทางไหนไปวะเฮ้ย
<laughs> ริมเลาะริมมาเรื่อยๆเลย
ที่ที่ไหนวะเนี่ยที่ที่ที่ไหนเนี่ย
หลงจ้า อุ้ยของโคตรเยอะบนเนี้ย
เออเยอะจริง โห ล่ำซำล่ำซำ
นี่คือพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าถึง
อือหือ เฮ้ย
เอาวะกอซ่าเฮ้ยนี่ทางขึ้นข้างบน
ไอ้เหี้ยเหมือนมึงมาสำรวจแมพอะ
โอเคขึ้นมาได้พอใจละ เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ดาว
เฮ้ยกูโดนโดนสปอตว่ะ
อุ้ยอะไรรัวๆเลยวะน่ะ อยู่ตรงนี้ เพื่อนยิงตายแล้ว ดันหน้าเลยด้วยเดี๋ยวมันเฮ้ยมัน
เฮ้ยโดด แม่งโดดไปนู่นแล้ว
ตกไปข้างล่างมันไม่อยู่ข้างบน
โอ้ยเปลืองกระสุนจัด
โอ้ยมันขึ้นได้หลายทางมากเลยข้างบนเนี้ย เฮ้ยหน้ากู
ใช่
อุ้ยตัวมันดำอ่ะมันยืนมองแต่กูมองไม่เห็น ก่อมันแตก ทำไมมีเสียงหวอ
กูก็ไม่รู้
มันอยู่ในนี้นะ เฮ้ย
เฮ้ยมีคนลง
อะไรวะเนี่ย ข้างในไม่มีเกาะ สวย
ไง jump shot jump shot
<laughs> เฮ้ยวงอยู่ที่เราวงอยู่ที่เรา
กูบอกเลยนะโดดไปอย่างนั้นนี่ทำ
กันอย่างเดียวเลย กันอย่างเดียว
เฮ้ย มีมีคนหลอยเพื่อนเราจากข้างล่าง
เฮ้ยกลัวมันเนียนมากับกระเช้าอ่ะเฮ้ยข้างหน้ากู
อ้าว เฮ้ยมันไม่เกิด กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
หลังบันไดหลังบันไดหน้ากู
กูเล็งอยู่กูเล็งอยู่กูล็อกบันไดอยู่ปั๊มก่อนเลย กูล็อกอยู่ เฮ้ยมีคนแอบขว้างสโมกว่ะ
กูกูกูขว้าง เฮ้ยหายไปแล้วว่ะ
สวย เหลืออีกตัวใช่ไหม
เออ เฮ้ยหลังหลังหลัง
ตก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 
เอา
เฮ้ยมันเกิดได้มันเกิดได้เกิดไหม
เออเออเออ
ทำทำไมไม่มีใครเกิดเลยล่ะ
น่าจะหมดเวลาเหลือแต่ให้ซื้ออย่างเดียว
โอ้ยเชี่ย <laughs> เฮ้ยเหลือทีมมึงกับทีมมันอ่ะมึงไปลงไกลๆมันดิ
เฮ้ยกระสุนไม่มีนี่หว่ากูลืม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ว้า ชิบหายแล้ว ว้ากระสุนไม่มี
ไอ้เหี้ย jump shot กูอยากเหี้ยอะไร jump shot เนี่ย โอ้ยกูโคตรชอบเลยไอ้ step โดดแล้วเด้งไปโคตรไกลเลย